ทันปะเนี่ย ทันเปล่าวะสามแล้ว สี่หูทันอยู่ทุกคนห้า เรียบร้อยชี้ทันอยู่ว่า โอ้โหโคตรโชคดีเลยที่ออกด่านสามตาติด เกิน ไม่มีใครใส่ด่านมาด้วย แต่ว่าเราใส่ไอออนวิ่งช้ามาที่ เครื่องไหนวะ โอเคเครื่องนี้แหละ ปึ๊บ เดี๋ยวดักคนนี้ดีกว่า ผมยัดไม้ไง แล้วผมยัดไม้ไงแค่นั้นแหละ อะไรอ่ะผมกลับมากินข้าวมาอ๋อ เมื่อกี้ผมทำคอนเทนต์จุดห้าโทเทมไฟแล้วอ่ะได้ดูปะ ได้สิได้คลิปเก็บสี่ด้วยจุดโทเทมห้าด้วย ไปเจอกันในคลิปแล้วกันนะ แบบโอ้โหสุดยอดไปเลยอะไรเงี้ย ปัดเครื่องนี้เหรอ มีคนเนียนนะ หนึ่งทีไปก่อนน้อง อ้าว สอง สองแล้วนะสองแล้วนะ ทันเปล่าวะเนี่ย สามทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ สามแล้วสามแล้วสามแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า สี่ มันเจ็บเราหมดแล้วอ่ะงั้นเอาห้าเลยแล้วกัน นี่แน่ชิงห้าแบบคมๆหลอกเฟี้ยว ไอ้ฟันจอมพร่ามันคอมโบกับแอดออนเห็นออร่าเปล่าวะพี่ จอมพร่ามเปิร์กไหนอะที่พี่ใส่ปะ ตรงไหนอะที่พี่ใส่ปะ perk สี่ไอ perk ฝั่งซ้ายปะ จอมภาพปะ โอเค ที่มันทำให้เซอร์กิตอะเห็นออร่า เห็นออร่าพินเฮด <coughs> เออพี่ไม่รู้สิ อาจจะไม่ทับก็ได้นะเพราะว่ามันร้องมันร้องแบบเฉยๆอะไม่ได้แบบ อย่างนั้นอะ เดี๋ยวต้องลองดู โอเคครับเจอละ จะเอตัวเอง <laughs> แล้วผมมาไงคอเด็ดคุ้งไม่ได้คอเด็ดจัง สอง สองไง สองแล้วแต่แล้วนะ เป๊ะสองแล้วนะสองแล้วนะ สาม สามแล้วแตกแล้ว ทันปะเนี่ย ทันเปล่าวะสามแล้ว สี่หูทันอยู่ทุกคนห้า เรียบร้อยชี้ทันอยู่ว่า มันมีโซ่เก็บพี่อ๋อ มี เอาว่ะชิงห้าแบบคมๆดูดิดิเจตผมก็ยังโหดเหมือนเดิมว่ะ ผมจะให้แม่งทรมานเลย ผมจะให้แม่งทรมานเลย เดี๋ยวต่าง ท่านได้กลับมาพับไม้ด้วยว่ะ ไม่ทันครับยังไงก็ไม่ทัน ไม่ทันแล้วเอ้ย เริ่มติดใจสถานะแผลลึกราศีมันแก้ทางเซอร์ได้แต่ตายยากใช่แล้วใช่แล้วคือตายยากคือเอ๋อไปเลยอะตอนเนี้ย ไปเจอรีเจนก็คือเอ๋ออะ รู้สึกเครื่องจะเดินช้านะมัวแต่ฮิวอะ ถ้าเป็นผมเลิกฮิวแล้วปั่นไฟแล้วเสียเวลา คือทานามันแค่2%เองอะคนหนึ่งอะ สามคนเอ้ยสี่คนก็12%เอง มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบเออมัน ไม่ไหวจริงๆ20%เองอะ แต่นี่มันแค่12%เอง ชิวๆ เคยเจอเปล่า snowman Let it go เฮ้ย เฮ้ยกูบอกว่า นี่ผมจะลองอย่างเงี้ย <laughs> ผมจะลองดูผมจะลองอย่างเงี้ยไหม โอเค หนึ่งที หนึ่งทีคมๆไป สอง สองก็แตกไปก่อนนะ สองสแต็กแล้วน้องๆ จุดบุญเหรอ สาม ปึ๊บ สามแล้วสามแล้ว หูอยู่อย่างไกลเลย อยากเห็นหน้าชัดๆเฮ้ยไม่เอา สามแล้วทุกคน สี่ สี่แล้ว สี่แล้ว ห้า ห้าสแต็กครบ โคตรโหดเลยชิ่งห้าหลายรอบแล้วเนี่ย ทำไมมันกอดจังวารีเจียน โคตรโหดเลย แขวน เออเพิ่งลืมดูว่าตะเกียบมันขั้นห้าแล้วเนี่ยว่ะ เดี๋ยวจบตอนนี้ผมไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าผมยังไม่กินข้าวเย็นเลยจะ2 ทุ่มแล้วเนี่ย ทุ่มจะ40แล้ว หมดเกิน ผมปล่อยให้ช่วยเลยเอาตกลงมาแบบมาริโอเมาเลอร์ แล้วก็ไปมาแบบคมๆอีสปอร์ตจันเจแล้วก็ชิงมันก่อนหนึ่งที แล้วผมก็วิ่งหวดไง หนึ่งสเต็ปแบบคมๆ แล้วก็ไปมาแบบคมๆแล้วก็โดดคมๆแล้วก็สอง สองแล้วนะเอาปล่อยตายเลย ไม่เล่นแล้วเหรอปล่อยตายเลย ปล่อยตายเลยเซอร์บอกไม่ไหวแล้วไอ้นี่มันโหดเกิน อืมผมก็หวดเลยไงไม่สนเอาไม่ไปไม้ด้วยงกไม้เกิน งกไม้เหรอ งกไม้เหรอ เล่นเดิร์ดไนท์โชว์หน่อยดิได้ได้ได้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะเล่นให้เลย เชี่ยโคตรโหดเลยลีเจียนอะไรเนี่ย แขวน เช เอาว่ะดิ้นแล้วอ่ะ มันดิ้นแล้ว มันดิ้นแล้วดูดิมันไม่เล่นแล้ว เป็นผมผมก็ไม่เล่นไหนอ่ะแม่งโหดชิบหายเลยชิงห้าแล้วออกด่านนี้ อ้าว โดดมาเจอเฉยเลย ถ้าเจอหลุมก็ถือว่าโชคดี
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze,
เอาว่ะได้คลิปว่ะ
Can't be afraid to leave this out.
ได้คลิปว่ะทุกคน โมริโชไปหนึ่งสเต็ป เรียบร้อย มันชักเท่จังเลย จีจีครับผมเกมนี้ฆาตกรร้ายปานี้โอ้โหได้มา2คลิปแล้วเนี่ย ได้มา2คลิปแล้วเนี่ย2ขีดเนี่ย 37,000 GG โอเค ถือว่าเล่นดีทุกคน